สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับคนรักอิสระอีกเช่นเดิมนะครับกับเรื่องของหมูหมู ซึ่งเป็นช่องเล็กๆที่ มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการใช้ อาหารลดต้นทุน ว่าจะใช้อย่างไรถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อไม่ให้ทำให้ หมูของเราหยุดการเจริญเติบโต โดยเฉพาะการใช้รำมาเป็นส่วนผสมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าการใช้รำมาเป็นส่วนผสมนั้นรำมันจะมีทั้งโปรตีนวิตามินไขมันเกลือแร่ต่างๆก็ เป็นที่ทราบๆกันอยู่ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่การที่เราจะนำมาใช้นั้นเราต้องรู้ว่าจะใช้กับหมูรุ่นไหนครับอย่างเช่นรุ่นนี้ หมูที่ หลังจากหย่านมนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่าอายุ เจ็ดสิบวันหลังจากหย่านมถึงจะใช้ได้เพราะว่าการใช้ลำนั้นลำเขาจะมีกากใยมาก ซึ่งไม่เหมาะกับหมูรุ่นเล็ก สำหรับรุ่นนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วครับ นี่ก็คือหมูที่หย่านมได้ ประมาณสองเดือนสองเดือนกับสิบวันครับแล้วก็รุ่นนี้ก็สามเดือนกว่าๆนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าเราไปใช้กับหมูเล็กๆมันก็ จะทำให้หมูเรานั้น นำอาหาร เสริมที่เราเอามาเลี้ยงไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่ เพราะว่าเขายังไม่ ระบบย่อยระบบอะไรของเขาก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เขายังต้องการอาหารที่มีโปรตีนสูงอยู่ ซึ่งอาหารลดต้นทุนนั้นโปรตีนก็ย่อมน้อยลง นะครับต้องเป็นที่กันทราบกันนะครับว่าต้องเข้าใจ ถ้าเราใช้โดยที่ผิดประเภท ผิด กาลเวลาผิดช่วงอายุก็จะทำให้หมูเรานั้น เจริญเติบโตไม่ดีน้ำหนักก็จะได้น้ำหนักก็ไม่ดีแล้วก็จะได้ ใช้เวลาขุนนั้นนานจนเกินไป โดยเฉพาะ ใครที่บดข้าว นะครับบดข้าวให้หมูเนี่ย การที่เราบดข้าวนั้นเราไม่ได้แยกสัดส่วนออกมา แกลบอะไรเอ่ยก็บดเข้าไปด้วยกันอันนั้นยิ่งเป็น อาหารเสริมที่มีกากใยมากที่สุดก็เหมาะสำหรับหมูรุ่นนี้นะครับ ไม่เหมาะกับหมูรุ่นเล็ก นะครับ หมูรุ่นนี้ก็กินอาหารเบอร์สองเบอร์สามนั่นแหละครับ รุ่นนี้เราใช้ได้นะครับ ส่วนรุ่นเล็กๆรุ่นนี้ หย่านมยังไม่ถึงสองเดือนเนี่ยเพิ่งหย่านมได้เดือนเดือนกว่าๆเนี่ย เราก็จำเป็นที่ต้องใช้อาหารสำเร็จรูปอยู่ ซึ่งโปรตีน ก็ควรที่จะไม่ต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้สูตรเบอร์หนึ่งเบอร์สองนั่นแหละครับ ก็ไม่เปลืองอะไรมากมาย อย่าลืมว่าการใช้อาหารสำเร็จรูป ซึ่งเป็นพื้นฐานนั้น ก็จะได้บำรุง ให้หมูรุ่นเล็กๆของเราเจริญเติบโตซะก่อน ทุกอย่างในร่างกายเขาสามารถที่จะปรับตัว ถ้าท่านทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับโดยที่ไม่กระทบกระเทือนกับหมู ซึ่งหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าการใช้อาหารลดต้นทุนนั้น ใช้ได้เลยตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งเป็นความคิดที่ความคิดที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะครับ รุ่นนี้ก็ใกล้แล้วล่ะครับเนี่ยใกล้จะได้ใช้อาหารเสริมได้แล้ว หย่านมก็จะครบสองเดือน นะครับก็อีกสิบกว่าวันนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยรุ่นนี้ หย่านมได้เดือนกว่าๆจะสองเดือนนะครับ พูดง่ายๆให้สังเกตง่ายๆถ้าหมูรุ่นไหนขึ้นได้ถึงเบอร์สามแล้ว เราก็จะมาลดต้นทุนโดยการใช้ผสมรำด้วยนะครับ แต่การผสมรำนั้นมันก็จะทำให้หมูเราไม่ค่อยกินอาหารนะครับใหม่ๆเราจะต้อง อย่างน้อยๆก็วันสองวันนะครับ กว่าเขาจะเริ่มชินคุ้นชินกับอาหาร แต่เทคนิคก็ ง่ายๆครับ ก่อนที่จะให้อาหารผสมรำแล้วก็พยายามเอารำอ่อนไปโรยเวลาเราให้อาหารเม็ดครับ ส่วนรุ่นนี้ครับอย่างเดียวเลย ก็คือต้องใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปอย่าเพิ่งไปแตะต้องเขา เพราะว่ารุ่นนี้หย่านมยังไม่ถึงเดือน นะครับต้องให้อาหารสูตรโปรตีนที่มีตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะแพงหน่อย คือเขาจะกินไม่มากไม่เยอะหรอกครับ รุ่นอย่างนี้ ก็ทนทนหน่อยอย่าเพิ่งไปลดต้นทุน ครับการลดต้นทุนก็เป็นการดีชนิดหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ดี ใครๆก็อยากจะลดต้นทุน แต่เวลาลดต้นทุนเราต้องคำนึงถึงว่า สภาพของหมูของเรานั้นสมควรหรือยัง ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะลดต้นทุนก็เอารำให้กินเลย ถ้าให้กินตั้งแต่รุ่นนี้ก็ รับประกันได้เลยนะครับว่าห้าเดือน ใช้เวลาขุนถึงจะ ได้จับ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณร้อยซึ่งมันไม่คุ้มนะครับมันเสียเวลา แต่ถ้าถามว่าได้กำไรเยอะไหม อันนั้นได้เยอะแน่นอนครับ มันก็ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปพินิจพิจารณานะครับว่าท่านเลี้ยงอย่างไร รุ่นนี้เราก็ยังต้องให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูป ซึ่งมีโปรตีนที่สูง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ แต่สำหรับประสบการณ์ของผมผมก็จะยังไม่ให้ในรุ่นนี้ นี่ก็คือหลัก ง่ายๆในการให้อาหาร เสริมลดต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นรำไม่ว่าจะเป็นพวกหญ้าพวกอะไร ที่เราจะเอามาให้เขาเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะมีกากใยมากจนเกินไปนะครับ ถ้าจะพูดถึงอาหารลดต้นทุนแล้ว ผมว่า มันก็สมควรนะครับสมควรที่จะทำ เราเลี้ยงหมูเราต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ สิ่งไหนที่ลดต้นทุนได้เราก็ควรจะลดแต่ก็ต้องคำนึงถึง สุขภาพ และพลานามัยของหมูด้วย นี่เป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องคำนึงถึง นะครับ ส่วนผลกำไร เราไปคำนึงถึงตอนท้ายๆดีกว่า อันดับแรก บำรุงหมูของเราให้อุดมสมบูรณ์ดีกว่าอย่าเจ็บอย่าไข้ ซึ่งถ้าเจ็บถ้าไข้แล้วก็จะรักษายาก ผลที่ตามมาก็คือมันจะรวนไปหมดนะครับ ทุกอย่างจะต้องมีขั้นมีตอน ไม่ใช่ว่าอยากจะนึกจะให้ตอนไหนก็ให้ เราเลี้ยงหมูขุนนะครับไม่ใช่เลี้ยงหมูเพื่อที่จะไว้ดู ขายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอันนั้นก็คือไม่เข้าลักษณะหมูขุน ทุกคนเลี้ยงก็อยากจะได้กำไรนั่นแหละครับแม้แต่ผมเอง ลดต้นทุนก็รู้ว่าลดต้นทุนแต่ ก็ต้องทำใจนะครับรู้จัก จะให้ตอนไหนควรให้ตอนไหนสำหรับรุ่นนี้ก็ให้ได้แล้วครับถ้าใครอยากจะให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม คงไม่มีอะไรมากมาย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ